และในวันนี้ก็ จะมาพูดถึงวิธีการใช้ หม้อสนามในการหุงข้าวนะครับ คนโดย ทั่วไป เวลาหุงข้าว จะชอบ เทข้าวเข้าไปด้านในเลย แต่ก็ไม่ผิดครับการเทข้าวเข้าไปข้างในแต่ว่าข้อเสียคือ เวลาเราลืมหรือเราเผลอเลอ น้ำที่อยู่ในหม้อนี้มันจะแห้งทำให้ ไฟนี้ ข้าวติดหม้อข้าวไหม้ติดหม้อ ผมก็เลยจะใช้วิธีแบบใหม่นะครับ คล้ายๆวิธีการ หุงข้าวด้วยไฟฟ้าแต่เราใช้หม้อสนาม โดยใช้ตัวนี้แทนปกติตัวนี้เป็นตัวอุ่นอาหาร นี่ครับ เบื้องต้นให้เรา เทน้ำใส่หม้อปกติครับ ใส่ไว้ประมาณว่าน้ำไม่แห้งครับ ในระหว่างที่เราหุงข้าว สิบถึง ยี่สิบนาที ข้าวที่เราใช้ก็ใส่ขวด เพื่อ เป็นวิธีการมอด คนทั่วไปคนเฒ่าคนแก่เวลาเขาหุงข้าวเขาจะบอกว่า ให้เอาแค่ ครึ่งนิ้วของเรา เติมข้าวปกติ บางคนก็ล้างบางคนก็ไม่ล้างครับผม อันนี้มันคือข้าวใหม่ที่เรามันไม่มีฝุ่น การล้างข้าวก็หนึ่งข้อดีก็คือ ฝุ่นละอองหายไป ข้อเสียก็คือ แร่ธาตุต่างๆที่มากับข้าวก็จะหายไปแล้วก็จะกินแป้งเฉยๆนี่นะครับ นี่ แล้วผมก็จะปิดฝา นึ่งไปด้วย มาจุดไฟกันครับ ตั้งหม้อเข้าไปครับ ประมาณนี้ เวลาเราจะเปิดดู ก็ใช้ตัวนี้จับเพื่อไม่ให้มันร้อนนะครับ หุงข้าวด้วย หม้อสนาม มีความร้อนมากครับผม ต้อง ใช้ เขาเรียกว่า ถุงมือกันความร้อนไม่งั้น มือพองได้ครับ นะครับผมว่า หลังจากที่เราหุงข้าว สิบกว่านาทีนี้ นี่ มันจะได้ข้าวประมาณนี้ นี่ครับเกือบสุกแล้วครับ เป็นเม็ดเรียงดี เพราะว่าโอกาสที่ข้าวจะไหม้หม้อแบบนี้ไม่มีครับ สามารถ เห็นแบบนี้คือสามารถกินได้สองถึงสามคนได้นะครับเนี่ย กะเพราเครื่องในเป็ดเสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้ก็ กินข้าว อร่อยๆไปด้วยกัน ประมาณนี้ก็ กินได้สองคนครับ ข้าวก็ สุก ร้อน นี่ครับ ข้าวที่เราหุงจาก หม้อสนาม นี่ครับหุงขึ้นหม้อ ผมเองก็กินข้าวไม่เยอะหรอกครับกินน้อยๆจะเน้นเรื่องอื่นมากกว่า กินไม่หมดสามารถเอาไปผัดวันอื่นนะครับทำเป็นข้าวผัดเดี๋ยว เมนูวันพรุ่งนี้อาจจะทำเป็นข้าวผัด อืมกินคนเดียวไม่ต้องใช้ช้อนกลางครับ เครื่องในเป็ด